สวัสดีครับ ว่างไหมฮะ
<laughs> ว่างครับผม
ว่างครับโอเคผมมีเรื่องขอร้องรบกวนหนำเตยนิดนึง
ครับ
อยากให้ลองเอาตัวเนี้ยเนี่ยทาหลังเอ่อบีบครีมตัวเนี้ยลงบนหลังมือนิดเดียวพอนะแล้วก็ลองทาดูช่วยรีวิวเนื้อครีมกับกลิ่นหน่อย
หลังนิดเดียว หน้าผมมันน่ะได้ไหม
เอาหลังมือก่อนละกันอ่ะหน้าหน้าก็ได้
นิดเดียวนะ
นิดเดียวนิดเดียวพอ ลองทาหน้าก็ได้นะลองดู
นี่คือเยอะไปไหม
ก็เยอะไปสำหรับเฉพาะไม่เยอะอ่ะไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะอ่ะลองลองดู
เอาทาหน้าไปเลยจบๆต้องแตะไหม เฮ้ยหอม
กลิ่นประมาณไหน
หอมอ่ะ เราเรียกชื่อมันไม่ถูกอ่ะแต่เรารู้ว่ามันหอม
ชีนี่
ชีนี่คืออะไรอ่ะ
จริงๆมันจะตั้งชื่อว่าชะนีแต่มันตั้งไม่ได้ก็ตั้งว่าชีนี่
อ๋อเป็นกลิ่นแบบกลิ่นกลิ่นลิงเหรอเนี่ยหอมจัง
ไม่
มันกลิ่นธรรมชาติเรารู้สึกได้
หอมมันเนียนนะเนียนนะทาแล้วเป็นไงบ้าง
เนียนนะเนี่ย
อ่า
ซึมง่าย
รู้ไหมว่าตัวนี้ช่วยเรื่องอะไร
ช่วยเรื่องอะไรครับ
เป็นครีมที่เอาไว้ทาใต้วงแขน
อ๋อ
ให้ผิวสว่างกระจ่างใสเรียบเนียนแล้วก็ช่วยดับกลิ่น
ดับกลิ่นเตา
ใช่หรือว่าแบบรอยด่างดำรอยหมองคล้ำบริเวณ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ร่างกายใช่
แล้วให้กูทาหน้า
อ่ะก็เมื่อกี้บอกว่าอยากทากัน
อ๋อกูคิดว่าครีมทาหน้าไง
เออ
เอ้ยแต่ว่าโอเคนะ
เออ
เอาหอมแล้วมันจะติดทนไหมอย่างเงี้ย
ก็ทาแล้วช่วงมันจะกลิ่นมันจะค่อยๆดีขึ้นหมายถึงว่าใช้ต่อเนื่องมันจะดับกลิ่นตัว
หมายถึงว่ามันจะตัวเราจะหอมขึ้น
ใช่
ล้ำว่ะ
อ่าที่สำคัญคือมันทำให้บริเวณที่ทาสว่างกระจ่างใสและเรียบเนียนใช่
หอม จริงอ่ะ แล้วถ้ากูทาข้างเดียวอย่างเงี้ยกูไม่ไม่ไม่เด่นไปเหรอ
อ่าโอเคขอบคุณครับ